เจริญพรลูกๆนักเรียนทั้งหลาย พระอาจารย์มีชื่อว่าพระอาจารย์อภิชาติจารุวัณโณ จากวัดสแกซึง ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ชื่อเล่นของพระอาจารย์คือหลวงพี่กวนอู คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของการเรียนออนไลน์ของพระอาจารย์ จะมาในหัวข้อเรื่องความอดทน ลูกๆนักเรียนมาเรียนหนังสือต้องมีความอดทนตั้งใจเรียน ให้สมดั่งพ่อแม่ส่งให้เรามาศึกษาเล่าเรียน และอย่าทำให้ท่านทั้งสองเสียใจ ทุกๆอาชีพทุกๆคน ต้องมีความอดทนในหน้าที่การงาน พระอาจารย์จะยกตัวอย่างอย่างเช่น อาชีพทหารตำรวจต้องมีความอดทนในหน้าที่รักษาประเทศชาติบ้านเมือง พ่อแม่ต้องมีความอดทนในการหาเลี้ยงดูบุตรธิดา ครูบาอาจารย์ต้องมีความอดทนในการสั่งสอนนักเรียนนักศึกษา ชาวนาต้องมีความอดทนในการปลูกข้าว นักเรียนนักศึกษาต้องมีความอดทนในการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พระอาจารย์จะมาเน้นให้ลูกๆนักเรียนทั้งหลายให้มีความอดทนในการเรียนและทุกๆเรื่องเพื่อจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี พระอาจารย์จะฝากหลักธรรมสามประการคือ หลักธรรมข้อที่หนึ่ง ความอดทน ได้แก่ขันติ การระงับความต้องการทางใจของตนเอง รู้จักอดทนอดกลั้น ไม่แสดงอาการที่มีผลร้ายแก่ตนเอง หลักธรรมคำว่าพยายาม ได้แก่วิริยะ ความกล้าที่จะต้องลงมือทำ และไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลักธรรมคำว่าไม่ทำงานค้างคา ยกตัวอย่างง่ายๆ คือครูให้การบ้านมา เราจงทำให้สำเร็จ อย่าปล่อยปละละเลยไว้อย่าง เช่นคำว่าดินพอกหางหมู อานิสงส์ของความอดทนมีอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง ผู้อดทนย่อมเป็นที่รัก สอง ย่อมเป็นผู้ไม่มากด้วยเวร สาม ย่อมเป็นผู้ไม่มากด้วยโทษ สี่ ย่อมเป็นผู้ไม่หลงกระทำความชั่วความหยาบช้า ห้า เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสู่คติโลกสวรรค์หรือขึ้นสวรรค์ ดังคำบาลีที่ว่ามานาโปโหติขันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบของบุคคลอื่น สาธุ
เจริญพรลูกๆนักเรียนทั้งหลาย พระอาจารย์ชื่อพระครูใบตีกาฉลองปัญญาทีโป วัดสแกตึงอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก วันนี้พระอาจารย์จะมาพูดเรื่อง อุปการี อุปการีก็หมายถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เลี้ยงเรามา ช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นโอกาสดี โอกาสทอง ที่เราจะต้อง ตอบแทน บุญคุณ ทดบุญคุณที่ท่านดูแลเรามาตั้งแต่เล็กจนโต เนี่ยมีโอกาสดีแล้ว กว่าจะได้ทดแทนเนี่ยมันมีโอกาสน้อย ช่วงนี้เป็นโควิดเป็นโอกาสทอง และมี ความตั้งใจของนักเรียนอยู่แล้วเล่าให้นักเรียนน่ะช่วยเหลือดูแลพ่อแม่ เก็บกวาดงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่ทำได้ เช่น ดูแล ตอนยามป่วยก็หาข้าวหาน้ำคอยดูแล ตอนมาจากท่าน แม่พ่อแม่มาจากข้างนอกเหนื่อยๆทานน้ำแม่ กินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เห็นแล้วก็ชื่นใจ กว่าจะได้มีโอกาสเนี่ยมันมีโอกาสน้อย กว่าเราจะได้ทดแทนเนี่ยช่วงเรียนเปิดเราก็มีโอกาสแล้ว ช่วงนี้เป็นโอกาสทองที่เราดูแล กว่าจะได้นะบางคนเนี่ยไม่มีโอกาส อยากจะดูพ่อแม่เนี่ยมันก็สาย บางคนเนี่ยไม่เคยได้ดูแลเลย ก็บางคนก็ไม่มีพ่อแม่ก็มีแต่เขาก็ยังรักษา ดูแลคนที่เขาเลี้ยงมาเขานับถือพ่อแม่เราเนี่ยเรามีพ่อแม่แล้วเรายิ่งโอกาสดีเลยลูก คนที่ดูแลพ่อแม่เนี่ยมีอานิสงส์นะลูกนะ อานิสงส์มากมายไปทางไหนมาไหนก็มีคนสรรเสริญมีหน้ามีตาอิ่มเอิบ ทำงานทำการก็มีโชคร่ำรวย ผิวพรรณก็ผ่องใส จะหาผู้ใหญ่เนี่ยก็ ก็ทักทายว่าเออนี่เด็กคนโน้นดี เด็กลูกลูกหลานบ้านนี้ดีเนาะดูแลพ่อแม่ดีเนาะเนี่ย เราได้ยินเราก็ภูมิใจพ่อแม่เราได้ยินก็ชื่นอกชื่นใจ สุดท้ายเนี่ย พระอาจารย์มีบาลี เล็กๆน้อยๆพอเป็นสติ ไว้ให้ลูกคิด คิดดู ชนะยันติมาตาปิตารักเขจงรักษาบิดา ผู้ให้กำเนิด ให้มากๆสาธุ